สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะ ตอนนี้ ทีมงาน TJ News โดยพัชนิดารุ่งแสงนะคะ ซึ่งเมื่อเช้าของวันนี้นะคะ ก็ได้ไปที่บ้านน้องกรนะคะ ที่ นายอิทธิกร ธรรมรัตน์นะคะ หรือว่าน้องกรที่หายเข้าไปในป่าในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่เก้านะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มเราก็ได้เจอน้องกรนะคะ แล้วพอดีว่าวันนี้ น้องมีความ เราไปเยี่ยมแล้วเราจะตามไปสัมภาษณ์ปรากฏว่าน้องเขา อ่อนแรงนะคะ ไม่สามารถที่จะ ลุกขึ้นมาให้การสัมภาษณ์ได้ แต่ว่าเราก็เจอทั้งคุณพ่อรวมไปถึงคุณลุงคุณป้าแล้วก็ คุณตานะคะ ซึ่งก็ให้สัมภาษณ์แทนนะคะว่าน้องไปมายังไงมาเอ่อเป็นไปมายังไงนะคะ กับการที่เข้าไปหลงป่าตั้งแต่วันที่หกนะคะ ก็ได้ทราบมาว่าขณะที่น้องเข้าไปในป่า กับเพื่อนสามคน หลังจากนั้นก็เดินพลัดหลงกันนะคะ ซึ่งช่วงนั้น รู้สึกว่าจะมีฝนลงนะคะ หันมามองอีกทีเพื่อนหายไปละ น้องกรก็เลยลงขึ้นไปบนป่านะคะ ซึ่ง เราได้ติดตามกัน แต่ว่าเห็นคุยให้ทางญาติหรือว่า บุคคลที่เข้าไปหานะคะ เขาก็บอกว่า อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะตามที่น้องเขาได้พูดมาบอกว่าอยู่ในป่าสามวันติดกัน ไม่มีอาหาร ไม่รู้สึกหิวนะคะ แต่ว่าก็มีน้ำมีน้ำกิน แต่พอมีความรู้สึกว่าหิวก็เกิดอาการที่ประหลาดขึ้นมานะคะ นั่นก็คือในช่วงกลางวันก็จะมีเสียงระนาดเสียงดนตรีนะคะ อยู่ภายในป่า แล้วช่วงกลางคืนก็ น้องบอกว่ามีความรู้สึกว่าจะมีแสงไฟแล้วก็จะมีผู้คนนะคะ มาล้อมรอบเอาไว้ เหมือนกับว่าตัวเองอยู่อยู่ในอีกมิติหนึ่ง อันนี้ก็ตามที่น้องได้เล่ามานะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่เราจะ เราไม่ได้เข้าไปติดอยู่ตรงนั้น เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะมีความรู้สึกเหมือนเขาไหมนะคะ วันนี้มีทีมงานของ หลายหน่วยงานที่เข้ามาดูแลในส่วนของร่างกายนะคะ ซึ่งดูแล้วเท้าก็จะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าน้องได้ถอดรองเท้าออก ซึ่งมี ตุ่มแล้วก็มีแผลนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเดินได้สะดวก แล้วก็จะนอนทั้งวันเลยนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ก็ทีมข่าว TJ News นะคะ ซึ่งตอนแรกว่าจะสัมภาษณ์น้อง <laughs> พอดีมีภารกิจด่วนนะคะ ที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ขับรถอยู่นะคะ เราจะไปกันที่หลายๆจังหวัดเพราะว่ากำลังติดตามหลายๆข่าวกันยังไงแล้ว ก็อยากจะฝาก ทุกท่านนะคะเป็นอุทาหรณ์ในการที่จะเข้าไปในป่าในการหลงป่านะคะเรา อยากจะแนะนำหลายๆอย่างหรือว่า ศึกษาก่อนที่จะเข้าไปไปพื้นที่ของป่านั้นๆนะคะว่าพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างไฟแช็กควรจะมีนะคะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินมาจุดกองไฟขึ้นสำหรับคนที่เข้าไปหา หรือว่าไปตามหาเขาจะได้รู้จุดนะคะว่าเราอยู่ในจุดนั้นจุดนี้นะคะมีอุปกรณ์ในการเดินป่า เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือนะคะแบตเตอรี่ที่เข้าไปในป่าต้องเต็มอยู่เสมอนะคะเอาแบตเตอรี่สำรองไปด้วยไม่ใช่ว่าเราเข้าไปแล้วเราเหมือนกรณีนี้ค่ะเราก็ไม่รู้ว่าอันตรายหรือว่าการหลงป่าจะเกิดขึ้นในเมื่อเวลาใดนะคะยังไงแล้วก็ฝาก ดูแลคลิปของเรา ในช่วงของ TJ News โดยพัชนิดารุ่งแสงนะคะ
สามารถติดตามคลิป ภาพของน้องเขา ที่เราเข้าไปที่บ้านเขา
ค่ะขอบคุณสำหรับการ ทุกๆหน่วยงานนะคะไม่ว่าเจ้าหน้าที่ในส่วนปกครองหรือว่า ตำรวจทหารนะคะรวมไปถึง น้องๆทีมกู้ภัยต่างๆแล้วชาวบ้านทุกๆท่านนะคะที่ส่งแรงใจหรือว่าเข้าไปช่วยเหลือสำหรับนายอิทธิกร ธรรมรัตน์หรือว่าน้องกรนะคะซึ่ง เราก็ จะทิ้งท้ายกันด้วย บทสัมภาษณ์หรือว่าการนั่งคุยกันนะคะกับคุณพ่อ หรือว่าคุณตานะคะแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ในการที่รับชมทางช่องทางของเรา TJ News นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ที่บ้านสบเกียง บ้านเลขที่อะไรคะคุณพ่อ
เจ็ดครับ
อ่า บ้านเลขที่สิบเจ็ดหมู่ที่ หมู่หมู่ที่สามตำบลขุนควร
มีสาม
อำเภอปง จังหวัดพะเยา อันนี้เสื้อเขียวนี่คุณพ่อนะคะ ก็คุณพ่อรู้สึกยังไงคะ ได้ลูกชายกลับคืนมา
ดีใจแล้วครับ
อ่า จะฝากถึง หน่วยงานทุกๆหน่วยงาน หรือว่าคนที่เขาเอาอาหารเอาข้าวอะไรไปให้สำหรับอ่าหน่วยที่ไปปฏิบัติหน้าที่กันบนป่านะคะ คุณพ่อฝากถึงประชาชนหรือว่า อ่า หรือว่าแฟนเพจที่ติดตามเราอยู่นะคะ ว่าเขาส่งกำลังใจกันเข้ามากันตลอดเวลาเลยค่ะคุณพ่อ จะฝากถึงอะไรไหมคะ
ขอบคุณเพิ่นครับ
อ่า
ทุกคนเลย
อ่า
ที่ช่วยความน้ำใจมีน้ำใจช่วย
ค่ะ ซึ่งด้านหลัง
หน่วยงานทุกหน่วยงาน
ค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยงาน
อืม ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งแฟนเพจที่ติดตามเราเนาะ ทาง เฟซบุ๊ก อย่างก็ดีนะเจ้า อ่า อู้เหนือก็ได้เนาะ เดี๋ยวคุณป่อจะได้เข้าใจ <laughs> อ่าข้างหลังนะคะ จะเห็นน้องกรนอนอยู่คือ นอนไม่ไหวเนาะ เอ้ นี่ค่ะน้องกรนอนหลับ อืม ก็ นอนตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ ยังไม่ตื่นเลย แต่ว่าก็มีอ่าอะไรนะเขาเรียกหน่วยงานต่างๆ เข้ามาดูแลให้ในกรณีที่ อ่า ในกรณีที่เขาเรียกว่า ดูแลร่างกาย หรือว่าหน่วยงานปกครองอะไรเข้ามากันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ซึ่งทีมงานของเราก็ตอนแรกตั้งใจจะขึ้นขึ้นป่าไปด้วยนะคะ พัชนิดาไปด้วยสองวันติดกัน แต่ว่าพอดีเมื่อคืนนี่ประมาณกี่โมงคะที่เจอ
เอ๊ะกี่โมงวะครับผมก็บอก
สี่สี่สี่โมง
สี่ทุ่ม
สี่โมงป้า
อ่า
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ลงมาสี่โมงปลายเนาะมา
มันอืม
อ่า ประมาณสี่ทุ่มเนาะเขาก็พาน้องกลับลงมาจาก จากป่านะคะ เห็นบอกว่า อ่า กินแต่น้ำรู้สึกว่าจะไม่หิวข้าวเลย ก็อยู่ได้สามวันตั้งแต่วันที่วันที่หกนะคะ วันที่หกอ่า นี่ คุณตาไปติดตามตลอดเลย คุณตาอยู่ในป่ากับเราตั้งแต่วันแรกเนาะ ก็ไปดูแลหลานใช่ไหมคะ ไปไปเฝ้าคอยไปดูไปรอด้วยความหวัง สุดท้ายแล้วหวังก็ปาฏิหาริย์มีจริงเนาะเนาะตาเนาะอ่าตาอยากฝากอะไรถึง อ่าคนที่เข้าไปช่วยเหลือไหม
ขอขอบคุณราชการทุกทุกฝ่ายทุกหน่วยงาน
ค่ะ
ขอให้อยู่ดีมีสุขทุกคน
อ่า
ขอขอบคุณ ขอบคุณครับ
ค่ะ นี่ก็คุณตานะคะ ซึ่งเป็นตาน้องกร เป็นญาติกันนะคะ ก็มาดูแล อ่า คุณพ่อมีอะไรฝากไหมคะ
ขอบคุณหน่วยงานทุกคนที่มาช่วยเหลือ
อ่า
ลืมบุญคุณเนาะ
จ้ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างคงเจริญทุกคน
อ่า ถ้า เจ้า ถ้ามีหยังกะฮื้อทางนี้ช่วยเหลือเนาะ วันข้างหน้าต่อไปกะมาแอ่วบ้านน้องกรนี่ได้นะเจ้า ก็มาช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกันชาวอำเภอปงของเราไม่เหือดแห้งน้ำใจนะคะ
นี่ก็เป็นปู่เป็นลุงนะนี่
อ่า อันนี้ก็เป็นคุณลุง
ครับ
กับคุณป้าของน้องกรนะคะ ซึ่งเราก็ได้สัมภาษณ์จาก TJ News ตอนนี้นะคะ อ่า รู้สึกว่าน้องกรไม่ไหวจริงๆวันนี้ ซึ่งเราตั้งใจจริงๆที่จะมาสัมภาษณ์น้องนะคะ ก็น้องลุกไม่ไหวนะคะ วันนี้ก็อ่าขอบคุณสำหรับหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ได้ติดตามน้องรวมไปถึงอ่า แฟนเพจของ TJ News แฟนเพจของคนเมืองปงนะคะ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันส่งกำลังใจมาให้น้องกรนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะ ติดตามเรา TJ News พัชนิดารุ่งแสงค่ะ